สวัสดีครับ คลิปนี้เราไปเที่ยวเมืองแกนกันครับ เราจะมาเที่ยวงานมนต์ขลังเมืองแกนครั้งที่หนึ่งกันครับ โดยชื่องานมนต์ขลังเมืองแกนครั้งที่หนึ่งนี้นะครับ เป็นชื่อใหม่ เปลี่ยนมาจากชื่อเดิมคือหนาวนี้ที่เมืองแกน ซึ่งชื่อเดิมนั้นก็ใช้มาถึง สิบห้า ปีแล้วครับเมืองแกนนั้นนะครับ หลายคนอาจจะไม่ทราบว่ามันอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับ ชื่อเต็มของเมืองแกนก็คือเมืองแกนพัฒนาครับ อยู่ในเขตอำเภอแม่แตง จากถนนสายหลักนะครับ เราเลี้ยวเข้ามาตามเส้นทางเขื่อนแม่งัด ผ่านโรงพยาบาลแม่แตง เดินทางต่อมาอีกไม่กี่กิโลนะครับ ก็จะเข้าเขตเมืองแกนพัฒนา เมื่อเราเห็นอนุสาวรีย์พญาสาวฝั่งแกน และด้านหลังอนุสาวรีย์เป็นศาลหลักเมืองเมืองแกนนะครับ นั่นก็แสดงว่าเราถึงเมืองแกนปาร์คแล้วครับเราเดินทางเข้าไปในสวนเมืองแกนปาร์คด้านในก่อนนะครับ ด้านในจะมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ มีศูนย์อาหารขนาดน่ารักน่ารักนะครับ เอาไว้บริการจากนั้นเราเดินลงไปชมสวนดอกไม้ด้านในด้านล่างกันครับ เราจะได้เห็นแปลงคอสมอสหรือแปลงดอกคำแพร่แร่นะครับ แล้วก็มีแปลงของดอกดาวเรืองขนาดใหญ่เลย ตอนนี้แปลงดอกคำแพร่แร่นี่บานแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณมาเที่ยวหลังปีใหม่ไปแล้วเนี่ย คุณจะเห็นดอกเหล่านี้นะครับ บานเต็มสะพรั่งแน่นอน เราเดินต่อเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะครับ เราก็จะได้เห็นกังหันลมสไตล์ฮอลแลนด์ขนาดใหญ่ แล้วก็มีบ้านของแกะด้วยนะครับ เราสามารถ ป้อนอาหารแกะได้จากที่นี่เลย เราเดินออกมาจากสวนเมืองแกนปาร์คด้านในแล้วครับ เราเดินมาถึงอาคารแสดงข่วงวิถีชีวิตคนเมืองแกนแล้วครับ บริเวณนี้ก็จะมีการจัดแสดงดนตรีพื้นเมืองนะครับ แล้วก็มีการจัดแสดงกิจกรรมต่างๆของชีวิตคนเมืองแกนให้ได้รับชมกันนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตลาดสาวฝั่งแกนแล้วครับ อยู่ตรงใจกลางงานเลยนะครับ เป็นศูนย์รวมของอาหารพื้นเมืองต่างๆของที่นี่ เดี๋ยวเรามาเดินชมกันนะครับ เราออกจากตลาดสามฝั่งแกนนะครับ ทะลุเข้ามาที่ สวนเมืองแกนปาร์คด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตอนเย็นของวันนี้นะครับ จะมีวิธีการเปิดสวน และก็เปิดงานมนต์ขลังเมืองแกนครั้งที่หนึ่งที่บริเวณสวนแห่งนี้ครับ ตอนนี้ได้เวลาเปิดงาน มนต์ขลังเมืองแกนครั้งที่หนึ่งแล้วครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
พิธีเปิดงานก็ได้สิ้นสุดลงแล้วด้วยความสวยงามและอลังการนะครับ ต่อจากนี้ไปสวนแห่งนี้ก็จะเจริญงอกงามร่มรื่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้อนรับให้กับนักท่องเที่ยวได้มาเยือนได้ตลอดทั้งปี ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ